สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกับคุณครูปุ๋ยวีวิทย์เหมือนเดิมนะคะอ่าวันนี้คุณครูปุ๋ยจะมาสอน รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระดับชั้นป สอง นะคะ ในเรื่องของปัจจัยที่ทำให้พืชเจริญเติบโตนะคะ ว่าการที่เราจะทำให้พืชเจริญเติบโตเนี่ยเราจะต้องให้พืชเจอกับปัจจัยใดบ้างนะคะ ไปเรียนกันเลยค่ะ อ่ะปัจจัยที่ทำให้พืชเจริญเติบโตนะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ ปัจจัยนะคะ หนึ่งเลยก็คือแสงแดดนะคะ สอง คือน้ำนะคะ สาม คืออากาศและ สี่ คือแร่ธาตุที่อยู่ในดินนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเรียนกันว่าแต่ละปัจจัยเนี่ยมีความสำคัญกับพืชอย่างไรบ้างนะคะ นะคะปัจจัยที่หนึ่งนะคะแสงนะคะแสงมีความสำคัญกับพืชอย่างไร เนื่องจากว่าพืชเนี่ยจะต้องใช้แสงในกระบวนการสร้างอาหารหรือกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนะคะ เพราะว่าใบของพืชเนี่ยจะมีสีเขียวนะคะ ในใบสีเขียวเนี่ยจะมีสารคลอโรฟิลอยู่ เขาเรียกว่าเป็นสารสีเขียว เรียกชื่อภาษาอังกฤษว่าคลอโรฟิลนะคะ ซึ่งสารตัวนี้เนี่ยจะต้องการแสงเพื่อไปช่วยในการสร้างอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นพืชเนี่ยจะสามารถสร้างอาหารได้แค่ในเวลากลางวันเท่านั้นนะคะ เพราะว่ากลางวันเนี่ยจะมีแสงนะ เพราะฉะนั้นพืชก็เลยจะสามารถสร้างอาหารได้นะคะอ่ะ ไปปัจจัยข้อที่สองนะคะ น้ำ พืชเนี่ยต้องการน้ำในกระบวนการสร้างอาหารด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ น้ำเนี่ยจะไปช่วยละลายแร่ธาตุที่อยู่ในดินนะคะ สามารถทำให้รากเนี่ยดูดแร่ธาตุเหล่านี้เนี่ยไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นพืชได้นะคะอ่ะ ปัจจัยต่อไปปัจจัยข้อที่สามนะคะ ปัจจัยข้อที่สามก็คืออากาศนะคะ ในอากาศของเราเนี่ยมีแก๊สต่างๆมากมาย แต่แก๊สที่ใช้ในการหายใจก็จะมีอยู่สองแก๊สก็คือแก๊สออกซิเจนและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นคนเนี่ยคนเนี่ยหายใจเข้าไปเนี่ยจะหายใจเอาแก๊สออกซิเจนเข้าไปใช่ไหมคะ และก็หายใจออกมาเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ แต่ต้นพืชเนี่ยมีความสามารถพิเศษก็คือ ในกลางวันกับกลางคืนเนี่ยต้นพืชเนี่ยจะมีการหายใจที่แตกต่างกันนะคะ ในตอนกลางวันเนี่ยพืชเนี่ยจะหายใจเข้าโดยการเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป และหายใจออกมาเป็นแก๊ส ออกซิเจน นะคะอ่ะในตอนกลางวันพืชจะหายใจเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป และหายใจออกมาเป็นแก๊สออกซิเจน เพราะว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยจะไปช่วยในเรื่องของกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง หรือการสร้างอาหารของพืชนั่นเองนะคะ ส่วนพอกลางคืนพืชก็จะหายใจเหมือนกันกับคนเลย ก็คือหายใจเข้าเอาแก๊สออกซิเจนเข้าไป และหายใจออกมาเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองค่ะ ต่อไปปัจจัยข้อที่สี่ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือแร่ธาตุนะคะ แร่ธาตุเนี่ยจะอยู่ในดินนะคะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องปลูกพืชในดิน เนื่องจากว่าภายในดินเนี่ยมีแร่ธาตุที่ทำให้ต้นพืชเนี่ยเจริญเติบโตและแข็งแรงได้นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลยปลูกพืชลงไปในดิน รากเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการดูดซึมแร่ธาตุเหล่านี้เนี่ยไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นพืชนั่นเองนะคะ จะมีน้ำเนี่ยเป็นตัวช่วยคอยละลายแร่ธาตุที่อยู่ในดินนะคะ เพื่อให้ต้นพืชเนี่ยดูดซึมแร่ธาตุเนี่ยไปใช้ได้ ต่อไปนะคะลำเลียงต่อไปไปเลี้ยงกิ่งก้านใบผลนั่นเองนะคะอ่านี่คือเหตุผลว่าทำไมสี่ปัจจัยนี้นะคะ จึงจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชนะคะอ่า วันนี้นะคะคุณครูก็ขออ่าจบการสอนเรื่องปัจจัยที่ทำให้พืชเจริญเติบโตไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันเรื่องของส่วนประกอบต่างๆของพืช ว่าส่วนประกอบต่างๆของพืชเนี่ยมีอะไรบ้าง และแต่ละส่วนเนี่ยทำหน้าที่อย่างไรนะคะอ่าไว้เจอกันใหม่คาบหน้านะคะ นักเรียนบ๊ายบายค่ะ